อิลิเมียงอองสวงสัมปันโนอิติพีโสนะโมพุทเทเยอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจะอิลิทีเปอิริเมียงอองสวงสัมปันโนอิติพีโสนะโมพุทเทเยอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจะอิริทีเปอิริเมียงอองสวงสัมปันโนอิติพีโสนะโมพุทเทเยอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจะอิริทีเปเมียนประเมียนประเมียนประ
มาเลยค่ะวันนี้ถ้าขึ้น TikTok ใครนะคะแสดงว่าวันนี้เนี่ยเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกันค่ะวันนี้โบกัสไปที่เรือนมหาเศรษฐีบารมีหลวงปู่สวงค่ะและที่สำคัญวันนี้ถือว่าฤกษ์ดีมากๆพระอาทิตย์ก็ทรงกรดนะคะเพราะว่าอาจารย์ช้างเนี่ยเขาได้มีการถือฤกษ์ดีเปิดให้ลอดหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ที่สุดในโลกและที่สำคัญที่นี่จะเป็นแลนด์มาร์คสายมูหนองเสือคลอง11จังหวัดปทุมธานี วันนี้ขออนุญาตมาบอกต่อความศรัทธาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่เรือนมหาเศรษฐีบารมีหลวงปู่สวงค่ะนะคะอยู่ตรงหนองเสือคลอง11บอกได้เลยว่าสักครั้งในชีวิตนะคะถ้าคุณได้มีโอกาสมาลอดฐานหลวงปู่สวงเนี่ย เพื่อเป็นการนะคะขอโชคลาภสะเดาะเคราะห์นะคะแล้วก็เพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยค่ะก็ถ้าใครที่มีโอกาสได้มานะคะบอกได้เลยหลวงปู่สวงจะให้โชคลาภสำหรับใครที่ได้เห็นโพสต์นี้นะคะก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และที่สำคัญฝากพิมพ์คำว่าสาธุให้ด้วยนะคะ
อิลิเมียงอองสวงสัมปันโนอิติพีโสนะโมพุทเทเยอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจะอิลิทีเปอิริเมียงอองสวงสัมปันโนอิติพีโสนะโมพุทเทเยอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจะอิริทีเปอิริเมียงอองสวงสัมปันโนอิติพีโสนะโมพุทเทเยอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจะอิริทีเปเมียนประเมียนประเมียนประ
อาจารย์ขาวันนี้เนี่ยเราเปิดให้สำหรับลูกศิษย์ที่ศรัทธาหลวงปู่สวงเนี่ยได้เข้ามาลอดฐานเพื่อที่จะสะเดาะเคราะห์และที่สำคัญใครที่เป็นสายโชคลาภต้องห้ามพลาดเลยอยากให้อาจารย์เชิญชวนพร้อมกับมีงานฉลอง9วัน9คืนที่นี่เลยค่ะอาจารย์
ครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับที่เรียกว่านะครับ ทำอะไรแล้วมันไม่ดีแล้วชอบเสี่ยงโชคแล้วเฉียดไปเฉียดมาเอาพูดกันตรงๆนะครับลองเปิดใจนะครับมาที่นี่สักครั้งหนึ่งมาอาบน้ำจันเพญมาเขียนเลขจินดามณีเนาะนะงานก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลย28นะครับธันวานะครับยาวไปถึงวันที่5นะครับมกราคมปี69เลย